อายุให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ โอปอคนเดิมนะ เพิ่มเติมคือวันนี้มาเล่นเบสบอลเย้ โอ้วันนี้คุณขอบอกเลยว่า คุณไกด์มาบอกให้โอ้โหช่างเป็นคนมีน้ำใจอะไรยิ่งนี้นะ คือไม่เคยคิดเคยฝันว่า จะได้เล่นเซิร์ฟอย่างนี้นะ แล้วเน็ตเราก็ขาดอยู่แล้วโอ้โหสุดยอด อีก2 นาที2 วิดิเริ่มแล้ว เจ็ดโด นี่เหล็ก อ้าวแล้วไอ้นั่นน่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ยืนแช่ยืนแช่ ถ้าเราตายมันจะมีสายฟ้านะคะ อันนี้คือเตียงเราคล้ายๆกับเบดวอลในคอมเลย แหมคล้ายๆกับเบดวอลในคอมเลย อุ้ยติดอะไร โอเคนะ ได้9 อัน โอเคเพื่อนเราต่อทางมาแล้ว นะ ค่ะ ไปดิ รอแป๊บนึงนะ โอเคนะมาบันทึกต่อเลยพอดีว่าเมื่อกี้ไป ดูน้องนะคะ ขอประทานโทษในหน้าที่นี้ด้วยตอนนี้เสียเวลาเกมมาก โอเค3 ชิ้น 3 ชิ้นในเกาะอะไรวะ เอาดิ เอ้า โอเค เบื่อในตัวเองว่ะ เจ็บ 3 อัน โอ้ย อุ้ยเมื่อกี้เกือบตกเนี่ย โอ้ hello my friend ต่อไปเลยพวก เดี๋ยวทำมา เฮ้ยเหลืออันเดียว เหลือไอรอนอันเดียว โอเค 7ได้ดาบ โอเค ก็ถือว่าหน้าตาดี กันเลยทีเดียว แลกสติ๊กไปสักหนึ่งอัน โอเค แลกอาหารมา สักประมาณ 20 นะคะ จะถึงปะวะ โอเค ถึง แล้วก็บล็อกสักประมาณ 64 อัน โอเค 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 เยี่ยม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 ตายคนหนึ่งตายคนหนึ่งมีคนตายคนหนึ่งไฟนะโหไฟนะโห อะไรก็ไม่รู้ตาย เราต้องรีบไป ไปเป็นยาอะไรไหนก็ ต้องระมัดระวัง มึงคงบอกว่าโผล่มาจากไหนนี่มึงเนี่ย ปลอมตัวเป็นสีมันอะ โอเค วิเป็นไรบ้างวะ โอเค ทอง3อันก็ธนู1อัน แต่เราจะไม่แลกธนู สีแดงแตกละ บายบาย โชคดีสำรีแปดหัว สีม่วงใช่ไหม อี What ใครวะ โอเค ของประมาณ ไอชมพูแตกแหละ เฮ้ยไปเป็นนักขุดเตียงเขาดีกว่าไอ้เนี่ย นี่ เอา ดับพินไป เอาไม่เจอ การที่จะเป็นนักขุดเตียงได้เนี่ยต้องมีบล็อก สักประมาณ30ก็พอ32 36โอเค และอาหาร โอเคเราเป็นนักขุดเตียงเขาได้หรือยัง โอเค เอาสตริกกี้ไปหนึ่งอันโอเค ต่อไปก็จัดของให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ชุดขอเป็นอันนี้ โอเคเอ้ย เริ่มมีธนูแล้วอ่ะ อันนี้จะเป็นนักขุดเตียงนะคะมันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก เดี๋ยวไม่ของกู อุ้ย อะไรวะ กำลังจะเป็นนักขุดเตียงเขาเลย เดี๋ยวก่อน ไม่นั่น โอ้ยหัวร้อนแป๊บ